ของนครหลวงโปรโมชั่นวันนี้จะเอาแชมป์ตัวจริงนะครับคือแชมป์ใหญ่ของสภามวยโลก WBC ราชาน็อกเอาท์ครับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย เป็นแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ครับซูเปอร์ฟลายเวทวันนี้อุ่นเครื่องกับ นักชกไทยด้วยกันก็เปรียบเสมือนเปิดศึกสายเลือดครับเพื่อเตรียมความพร้อม คุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์ก็เลยเอานักชกตัวใหญ่ๆอย่างเด่นนี่ให้ศรีสะเกษได้ปะทะของใหญ่ของหนักดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับยกที่หนึ่ง
ศรีสะเกษนี่เมื่อวานนะครับเพิ่งรับรางวัลนักกีฬา อาชีพยอดเยี่ยมของสยามกีฬาวอร์ดครั้งที่ 8 ไปเมื่อวานนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของศรีสะเกษซึ่งเจ้าตัวก็ภูมิใจมากๆแล้วก็ทางเซฮุยนี่ก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเมื่อวานว่าเป็นนักชกนครหลวงคนแรกครับที่ได้รับรางวัลสยามกีฬาวอร์ดนะครับ
ที่เป็นความภาคภูมิใจของยอดผู้จัดการในฐานะผู้ให้การสนับสนุนนะครับคุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์
ก็หายเหนื่อยนะครับได้รับรางวัลถือว่าเป็นนักมวยที่ไต่เต้ามา จากโนเนมนะคุณสัญชัยครับแล้วมาสร้างชื่อแล้วก็มากลายเป็นแชมป์โลกสถาบันหลัก
ครับ เป็น
เด็กคนนี้ต้องบอกว่ามีระเบียบวินัยเป็นที่ตั้งครับ
คน
ฝีมือต้นๆนี่ไม่เท่าไหร่
เอ้าโหคุณเชื้อชัย
นี่ แต่ว่าพอได้รับฮะ
พูดไม่ทันไรครับ
กรรมการ เปิดโอกาสนะครับไม่นับ
ต้นๆหมายถึงว่าออกสตาร์ทครับพื้นฐาน
อาจจะ
basic การวางพื้นฐานนั้นยังไม่เท่าไหร่พอได้รับการฝึกฝนได้เสริมเขี้ยวเล็บจากคุณสุรชาติก็เก่งขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
เอาละครับดูใหญ่ๆอย่างเด่นนั้นเจอซ้ายหนักๆจัดๆของศรีสะเกษแล้วหงายไม่หงายครับ
เฮียเต่าครับในห้างเชิดชัยบอก 5,000 บาทน็อกได้กดไปเลยครับเสือ 11ตัว
โอ้โห ในห้างเชิดชัยกล้าขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้โห
เมื่อกี้หล่นไปแล้วนะฮะในห้างเชิดชัยยังสู้ต่อเอาบอก 5,000 เหมือนเดิม
ก็ เป็นพลังใจเป็นกำลังใจให้นักมวยนะครับสำหรับนักธุรกิจพ่อค้าและผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับเมตตาเด็กๆ
วันนี้ก็คุณหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับพร้อมทั้งณดมหัวเจริญก็บอกว่าวัดอินนะครับมีงาน 1-10 มกราคมก็มีกาแฟโบราณด้วยไปจำหน่ายที่นั่น
งานประจำปี
ก็ รายได้ก็เข้าวัดนะครับ
กรุงเทพมหานครนี่ วัดอิน คนรู้จักทั้งประเทศนะครับ
โอ้โหแผ่นหลังหัวไหล่หน้าอกหลวงพ่อหลวงพี่เพียบเลยครับ <laughs> คู่ต่อกรของศรีสะเกษดูว่าจะเหนียวได้สักกี่น้ำครับ
ทั้งหลังทั้งไหล่ครับ หน้าด้วย
เรามาติดตามนะครับว่าวันนี้อุ่นเครื่อง
ครับ
แต่ 27 เมษายนนะครับบุกไปที่เม็กซิโกเลยป้องกันแชมป์แล้วก็ทางช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดมาด้วยนะครับ
ครับ ไฟบังคับนะครับกับคาร์ลอส คุเอดรัสครับนักชกเม็กซิกัน วันนี้ดูร่างกายหรือเปล่าหรือจะน็อกเลยครับ 5,000 บาทรออยู่ ห้างเชิดชัย เหลือ11ตัวครับ
พูดถึงความใหญ่นั้น เด่นใหญ่กว่าศรีสะเกษเยอะนะครับหนามาก โอ้
โอ
ยล้ม้ทั้งยืนเลยครับ
ย
เรียบร้อยครับ
สงสัยครับในห้าง
ล้มทั้งยืนเลยครับ
ไม่ได้ควักนี่ไม่สบายใจครับ
ควักแล้วครับ
คุณอมรินทร์อีก 3,000 บาทครับ
ครับ
ยกหนึ่งจริงๆครับยกหนึ่งจริงๆ
สมปู่เซิน เสือ 11ตัว 5,000 บาทเอาแล้วครับ
โอ้โหล้มทั้งยืน
เป็นเศรษฐีน้อยๆไปเลยครับโอ้โหโดนเต็มๆครับลูกสักครู่นี้
ไม้ล้มครับพักเดี๋ยวนะครับพักเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูไม้ล้มครับ
ทุกครั้งที่ได้ลองสิ่งใหม่ๆ คือความท้าทาย Mitsubishi Triton แรงจัด ปึกจริง ครบสุดทุกฟังก์ชัน ภายในดีไซน์สปอร์ต พร้อมช่วงล่างปึกสมบูรณ์แบบ ที่สุดของความท้าทาย พบกับข้อเสนอพิเศษ Mitsubishi Hello Motor Show ดอกเบี้ย 0.99% หรือฟรีชุดแต่ง ทุกรุ่นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง วันนี้ถึง 6 เมษายนนี้
ผิวคล้ำเสียจากแดดคุณจะทำยังไง
ใหม่นีเวียเซรั่มโฟมถูบนหน้าแห้งเป็นสารคล้ายโคลนช่วยลดสิ่งอุดตันแตะน้ำโคลนเปลี่ยนเป็นโฟม ล้างออกพร้อมเซรั่มช่วยบำรุง ดูกระจ่างใสด้วย whitening พิเศษ 129 บาท ถึง 26 มีนาคมนี้
ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
7 7 7 711 บาท คุ้มครอง70,000
สมัครง่าย ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบรับทุกราย โทร 02 200 7000 ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
ภาพช้านะครับ โอ้โห ตูมเดียวนะครับหมัดซ้าย ล้มทั้งยืนเลยครับ รองแชมป์เวทีมวยราชดำเนินเด่นณัฐพลยิมเนี่ยครับคว่ำหน้าเลยนะครับดูนะครับ ปั้งมีต้น โอ้โห เหงื่อไม่ทันซึมจริงๆนะครับราชาน็อกเอาท์ศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยแชมป์โลก WBC